ผักสวนครัวผมก็ปลูกฝั่งนู้นจริงๆมันก็มีไม้ดอกไม้ประดับอยู่ดูนกนี่ครับนกกินสตรอเบอรี่ข้างล่างนะครับ <laughs> กินบินไปบินมาอยู่ข้างล่างนั่นครับ นกมีนะครับอันนี้ผม มองให้เห็นว่า พื้นที่เราการจัดการกับไม่การจัดการนี่ จะเปลี่ยนสภาพกันนะครับเหมือนกับตรงนี้มั้งครับตรงนี้ จะมีไม้ดอกไม้ใบนะครับในช่วงฤดูการเปลี่ยนฤดูเมื่อไหร่นี่ถ้าเจอน้ำอะไรพวกบอนสีนะบอนสีเนี่ยก็จะออกมาเป็นแถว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 พวกนี้นะครับจะพวกดอกตอนนี้ในช่วงนี้ดอกแสงตะวันดอกพญา ว่านสีทิศอะไรพวกนี้ก็เริ่มออกละนะเริ่มออกดอกละแต่ถ้าเป็นตัวนั้นปุ๊บมันก็จะทำให้ พื้นที่ปรับโดยพืชผัก หรือบอนสีหรือพวกนี้มันจะรู้ในตัวของมันเราก็รู้ว่าในช่วงนี้ทำอะไรนะครับสังเกตเหมือนกับ ลูกมะเดื่ออะไรพวกนี้นะครับถ้ามะเดื่อออกลูกประมาณตรงกลางตรง หรือ ข้างล่างหรือปลายพวกนี้เราจะได้รู้นะนั่นก็คือเรื่องของระบบดินฟ้าอากาศนะครับถ้าออกข้างล่างเยอะๆก็ ข้างบนน้ำฝนไม่ค่อยมีถ้าออกบนปลายๆก็ลมเยอะอะไรพวกนั้นครับฝนเยอะเข้ามะเดื่อนี่มะเดื่อ นี่ก็มะเดื่อนะครับ
แล้วปีนี้ฝนจะตก
อันนี้ ลมเยอะครับปีนี้ลมเยอะ
ฝนไม่มี
ฝนอยู่ตรงกลางแค่นั้นอยู่ตรงกลาง ลมแรงมากเลยปีนี้ครับรับรองว่าแรงมากๆ
มะเดื่อนี้เป็นตัวพยากรณ์อากาศ ปีเลยใช่ไหม
เยอะแยะเลยครับ พืชผลไม้ในป่าเนี่ยมันบ่งบอกเยอะนะครับ
พยากรณ์อะไร ว่าปีต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม เหมือนกับต้นหัดต้นหัดเขียวๆนี่นะ ต้นหัดเขียวๆที่ข้างหนึ่งตายข้างหนึ่งไม่ตายนี่นะ ไอ้พวกนี้นะครับสถิติผมถ่ายรูปไว้หย่อๆเนี่ย ได้ประมาณ3 ปีที่ผ่านมาปีหายล่นไปเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือน ครับ ใบพวกนี้จะร่วงเร็วก่อนปกติเป็นเดือนเดือน
มันจะสลับมันจะถอย
ถอยหมายความว่าฤดูนี้เปลี่ยนไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้น ครับผม ไวขึ้นแล้วก็วิบัติทางธรรมชาติก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับนี่หลากหลายนะครับตอนนั้นสภาพพื้นที่ไม่เป็นอย่างนี้ครับไม่เป็นอย่างนี้ ดีนะมาเก็บกันตอนนี้กันนะฮะจะเห็นก่อนดูมีอะไรเยอะแยะครับ เลยนะ ลำน้ำนี่นะครับถ้ายกมาปุ๊บนะมันก็เป็นแก้มลิงของดีๆนี่เองเนี่ยนะหากยกมาเรียบร้อยปุ๊บมันก็เป็นสนามนันทนาการของชุมชนนะเด็กๆที่ไปเรียนนาวิกอะไรพวกนั้น เขาก็มาฝึกว่ายน้ำนี่นะอาจารย์ ฝึกว่ายน้ำนี่ตอนนี้ <laughs> น้ำมันพังด้วยความวิบัติแรงของการ ระคองโดยไม่มีจุดขวางกั้น แต่ทีนี้พวกน้ำมันก็แรงแรงปุ๊บมันก็ อะไรเราก็ มันความรุนแรงนะ เขาเรียกว่ามนุษย์ย่อมมีความวิบัติเรื่องอะไรครับ หนึ่งฝูงมนุษย์กับน้ำเหมือนกันไม่ใช่น้ำลายนะไม่ใช่นะ <laughs> น้ำฝนไม่ใช่นะมันกลัวนะกลัว พวกนี้นะครับจะเป็นแนวไว้นะครับจะเป็นพืชหรือพืชผักที่เราปลูกไว้ถ้าเจอหน้าฝนปุ๊บใบมันจะผลิขึ้นมาทันที นะครับผลิขึ้นมา เหมือนต้นอันนี้เหมือนกัน
พุทธะตะขบ
ตะกบนะครับ ตะกบก็บ่งบอกอะไรเยอะแยะนะครับ เยอะแยะจริงๆนะครับถ้านกมีเยอะ ไม่ต้องห่วงสภาพ สนุกฟังเสียงธรรมชาติได้ดี ครับเพราะเราไม่กวนมัน ไอ้พวกนั้นก็จะ ริ้วๆดอกๆเล็กๆอันนี้นะอันนี้เป็น มันแก้ว มะขตูมนะบ้านเราห้องมะขตูมมันแก้วขาวๆเขาปลูกขึ้นไปเพื่อต้องการเอาพันธุ์เดี๋ยวนี้ร่วงเต็มไปหมดอีกหน่อยก็ปลูกแล้วก็เก็บไปปลูกซะไอ้นี่ก็เป็นอะไรครับ กระทกลก ถ้าใครมาพักร้อนเย็นหนาวฝนแล้วปุ๊บกระทกลกก็มาตกน้ำปลูกพริกไทยแซมเข้าไป นะเพราะว่ามัน ถ้าดวงดูข้างๆนะถนนนะผมปลูกลีลาวดีเต็มไปหมดนะ ลีลาวดีอ้อมถนนยาวไปหมดอ่ะเรื่องของเรื่องมัน
ไปหมดละ
ที่นี่มันอยู่ใกล้กับประเทศลาวไง แล้วไม้ประจำถิ่นของเราก็คืออะไรครับ ราชพฤกษ์ ต้นดอกคูณนะดอกคูณสีเหลืองนะมันมีสีเหลืองกับสีส้มก็มีนะครับ สีเหลืองพอเข้ามาปุ๊บนะ ไทยกับลาวอยู่ใกล้กันก็เลยนี่ไม้ประจำถิ่นของลาวก็คือลีลาวดี ตรงนี้จะปลาลาวนั่นนะถ้ามาเจออีกตัวหนึ่งนั่นก็มาเจอด้านนอกอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็เป็นราชพฤกษ์แต่ตอนนี้กำลังเล็กๆอยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นพืช ดอกของกรมทางหลวงเขาปลูกไว้นะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจง่ายๆครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับมีอยากเรียนรู้เรื่องพลังงานหรือเรื่องธรรมชาติบางตัวอย่างนั้นผมก็พ่นยาบ้าระห่ำเหมือนกันหลีกๆเหมือนกัน นะครับ ไม่หลีกไม่ได้แล้วครับ แต่พยายามเอาม้าเอาสัตว์ที่มีชีวิตมาตัดหญ้า <laughs> แทนนึกถึงขี้ม้านะนี่เห็นไหมไอ้โดนขี้ม้ามันขี้ลงนั่นนะครับพื้นที่สีเขียวนะ พอเราต้องการพื้นที่สีเขียวมาเป็นพื้นดินไม่พื้นดินข้างบนลูกหญ้าคนนี้นะ
มาปลูกไว้เลย
เอามาผูกไว้มันก็กินอันนี้ผมในช่วงนี้ไม่ได้อยู่ ทุกทีที่ผมอยู่ผมจะปล่อยน้ำมารักษาแผ่นดินไว้แล้วขี้ม้ามันก็เขียว มันก็ทำให้พื้นที่นี้เขียวเขียวกับแดงมันตัดกันไปเลย <laughs> ดูนู่นอีกดูนู่นครับ ดูฝั่งโน้นอ้อมไปนู่นในช่วงนี้เหมือนการสร้างกังหันลมช่วงนี้มันล่องลมใช่ไหม เราก็ตั้งถ้าตั้งขึ้นมาปุ๊บกังหันลมก็จะเป็นพื้นที่ ลมอยู่ระหว่างช่องเขากับลำน้ำพวกนี้จะมีลมล่องเหนือล่องใต้มันจะมีครับ เรามาใช้ได้ ดูรกๆนะครับ เขาว่าป่าปฏิรูป ปล่อยมันครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
นะเอ้ยอย่างนี้ดีนะ
เราดูลูกมันมีครับ อันนี้นกกินเนี่ยอันนี้น
แต่นกกินก็นกกินไหม
กกินก็กินไป
แล้วเมล็ดมันออกต่อได้ไหม
เมล็ดออกต่อได้นะเป็น
งอกได้ไหม
เม็ดอยู่นอกๆใช่ไหมเนี่ย จริงๆเลือกสตรอเบอรี่มีอะไรเยอะแยะที่เขาทำตลาดทั่วโลก
งอกได้ไหม
แต่นี่ผมปล่อยตามกรรม
เออดีคิดดีอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงผมปล่อยไปตามในเหตุผลเพราะว่าอะไรครับมันเป็นพันธุ์ป่า
ต้นใหญ่มากเลย
ทีนี้เพื่ออะไรครับเพื่อมันสลัดเม็ดผมต้องการเอาอะไรครับเอาเมล็ดมันเล็กๆเนี่ยเอาไปขยายปลูกต่อเนื่อง ครับปล่อยไปตามนั้นครับ
แล้วละกอนี่ก็พันธุ์เดิมนะเนี่ย
อันนี้พันธุ์เดิมครับ
เก็บไว้เลยงอก
ผมก็ปล่อยมันครับ
ปล่อยให้งอกเองใช่ปะ
ปล่อยมันงอกเอง
ร่วงงอกเอง
งอกผมก็ปลูกเป็นแถวหมดอะนะปลูกเป็นแถวมีทั้งตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างสลับกันไป
อ๋อ
เหตุผลเพราะว่าพวกนี้ถ้าไม่ทำงั้นปุ๊บมันจะตัดพันธุกรรมมัน
ก็ตัวผู้ก็ต้องมีอย่างนี้ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ก็เป็นดอกอย่างนั้นครับแต่ในขายได้นะครับดอกมันกิโล15 บาทนะส่งในตลาดครับ
เอา ไปแกงเหรอ
เขาเอาไปลวกต้ม จากนั้นปุ๊บก็เอามา สลัดสับ เอามาตำ จากนั้นปุ๊บก็คั่วแกงคั่วเนี่ยนะครับหลังจากเอาหมูใส่บ้างอะไรแล้วแต่ หลังจากนั้นปุ๊บก็เอา มะเขือบ้างเอาอะไรมาปุ๊บเหมือนกับยำแต่เป็นคั่วนะครับตรงนี้ ในภาคพื้นทางนี้ก็จะบริโภคกินกันอย่างนี้ เนี่ยไอ้นี่ มะละกอถ้าไม่มีตัวผู้นะ ข้างในมันก็ไม่มีเมล็ด ทีนี้เหมือนมะละกอที่ไม่มีเมล็ดใช่ไหมเพราะมันไม่มีตัวผู้
อ๋อแค่นั้นเอง
ผสมแค่นั้น ไม่มีอะไร ครับ
ความลับอยู่ตรงนี้นะ
ความลับอยู่ตรงนั้นครับ ถ้าอยากจะได้เมล็ดอยากตัวนั้นใช่ไหมครับก็ปลูกตัวผู้ไปนะครับ
โดยมากคนตัดตัวผู้ทิ้ง
ต่อปีต่อไปข้างในเนี่ย <laughs> ข้างในมีเมล็ดหมด ครับผม
มันก็สืบทอดพันธุ์ได้นะ
ครับแค่นั้นไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นกลุ่มของผมปล่อยทิ้งไว้ ตรงนี้เหตุผลว่าปรับสภาพมันตรงนี้ผมพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่เก่าหมดอะ ปลูกหมดอะไอ้นี่ผมปรับเป็นนี่เป็นขั้นบันไดเรียบร้อยหมดเป็นแปลงเรียบร้อยหมดอะ
นี่ใช้แรงทำเลยมั้ยไม่ต้องใช้เครื่องจักร
ครับ ใช้ด้วยครับไม่ได้ครับต้องใช้ด้วย ไม่ได้อย่างนั้นเดี๋ยวตาย
โอเคหมด เดี๋ยวไปดูที่ นั่นดีกว่า เก็บคอมละ ไปแล้วมั้ง